ปาดพ่อแม่พี่น้องพี่อีกกลุ่มหนึงพี่น่ะ พุ่นน่ะเต็มซาบลาบอยู่พุ่นน่ะปาดบัดเทนี้โอ้พุ่นน่ะ สมาเลิศแท้บัดเทนี้เลิศแล้วเลิศแล้วจะเลิศแล้ว มามาพ่อแม่พี่น้องบ่ได้พาเบิ่งก่อนพุ่นน่ะมีแต่ดอกใหญ่ๆ โอ้ยโตเต็มที่เลยพุ่นน่ะ พุ่นน่ะสับลาบอยู่พุ่นน่ะว้ายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอ้ยจะแม่นคักหลายข่อยแม่มันนี่พุ่นน่ะ พุ่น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  พี่เห็นบ่พี่ พุ่นน่ะ โอ้ยเห็ดกลุ่มนี้สุดยอดอีหลีจ้ะพุ่นเห็ดดำพ่อแม่พี่น้องจ้าเห็ดดำเห็ดดำ สุดยอดเลิศอีหลีจ้ะ มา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 สิพาตั้งกล้องโอ้บ่ตั้งดอกสิพาค่อยๆเก็บจ้ะพวกเจ้าสิบ่เห็นพุ่นมันอยู่ในหลืบไม้น้ำพุ่นน่ะ โอ้ยดอกเบิ่งเบิ่งใส่เบิ่งดอกนี่ก่อนโอ้ยเหยียบเห็ดดอกเห็ด เบิ่ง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 ดอกนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ โอ้ย มาจ้ะพ่อแม่พี่น้องมาลุยกันเลยเฮาประเทศนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาจ้ามาเก็บประเทศนี้ เก็บมาเก็บมาเก็บพี่ โอ้ยขาเห็ดแม่ มาเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้ามาเด้อมาเด้อ มาเก็บเห็ดกับ Enjoy Lifestyle in Denmark ผ้ามวนๆแห่นเฮฮาฮานำกัน แม่พี่น้องเอ้ยพุ่น พุ่นน่ะขาเห็ดน่ะ สิใช้ย่อยเสมอเฮิงแล้วมื้อนี้พุ่นน่ะ เฮ้ย พูดแล้ว พี่ดอกหนึงอยู่ใต้ขาจอยเบิ่งนี่เบิ่งดอกเดียวนี่พุ่น มันเป็นคักหลายเอ้ย พุ่นน่ะ ดอกสดสวยดีขนาดพ่อแม่พี่น้องจ้ะ มาเก็บกันอุ้ย พุ่นน่ะ สุดยอดบ่บัดนี้ อุ้ยมีแต่ดอกใหญ่ๆ ถึกใจข่อยหลายมื้อนี้ ถึกใจคักจ้าถึกใจคักโอ้ยดอกเห็ด ดอกเห็ดดอกเห็ด พี่จ้ามาเบิ่งดอกพี่ทางพี่ พุ่นน่ะโอ้ยบ่ให้สะออนได้จังใดพุ่นน่ะ ดอกเห็ดทันแม่ ออกไปหมดเธอบ่ต้องมาอยู่ดอกพุ่นน่ะ แดดกำลังมีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สุดยอดอีดีเอาพี่มาทางพี่ เก็บสองกลุ่มนี่ล้นกระบุงเลยล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ยแต่ละดอกนี่ พุ่นน่ะซาบลาบอยู่พุ่นน่ะ เฮ้ย จังไดจังมาหลายเอาปะโท นึกว่าหมดแล้วบ่ได้แท้ลักงามอยู่ เบิ่งดอกนี่ เอา อันนี้เปื่อยบ่เอาจ้ะ เบิ่งดอกนี่ เบิ่งเนี่ย แต่ละดอกนี่แหม เบิ่งดอกนี่แฮงเลิศคักนี่ พุ้นน่ะ โอ้ย พุ้นน่ะ ซาบลาบอยู่พุ้นน่ะ ล้นกระบุงข่อยละมื้อนี้ สองกลุ่มนี่ โอ้ย พวกเจ้าเอ้ย เบิ่งแน่นี่นะ เบิ่งแน่ เบิ่งซอยข่อยแน่เนี่ย เบิ่งแน่นี่นะ ป่ายายลำดวนนี่จะแม่นเลิศคักหลายปีนี่ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ซาบลาบอยู่พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ มีตั้งแต่เห็ด พุ้นน่ะ เฮ้ย ดอกนี่ถืกใจขนาด ขาเจ้านั่นจะแม่นโพดหลาย พุ้นน่ะ ดังปอดๆ อยู่พุ้นน่ะ พี่ โอ้ย แพตตี้เอ้ย เธอบ่ได้มานำฉันมื้อนี้ แพตตี้ เธอพลาดโอกาสทองแล้วมื้อนี้ <laughs> แพตตี้พลาดโอกาสทองมึงนะจ๊ะ โอ้ เอาหัวมุดเข้าในกิ่งไม้จักบาทกัน ก็ไม้นี่พี่ อย่าแตก อย่าแตก เป็นไงดอกนี่ โอ้ สองดอก พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ จากข้างในพุ้นก็พ้องกันพุ้น พุ้นน่ะ ขาน่ะ เดี๋ยวอยู่ในกองไม้เขาก็มุดเอาเจ้าคือเก่า เจ้าอย่าสะคิดว่าเจ้าสิพ้นรอดปลอดสะจากมือข่อยไปได้ เป้ย เอาเหีย พุ้นน่ะ ตั้งผีจ้ะ เบิ่งแน่นี่ สุดยอดบ่ ดินบักยุ้มได้บัดเทื่อนี้ ปะโถ ถืกใจสวยขนาดจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ผู้บ่าวก็เต็มป่า เห็ดก็งาม จะปั่นไปโลดอ้าย ข้อยมีความสุขกันแล้วกันละมื้อนี้ <laughs> พวกเจ้าก็มีความสุข ข้อยก็มีความสุขจ้ะ ข้อยได้เก็บเห็ด พวกเจ้าได้ปั่นกิน บรรยากาศเพิ่น โอ้ย ขาเพิ่นน่ะ สุดยอดอีหลี เก็บแป๊บเดียว มาทางพี้ โอ้ย จะแม่นข่อยโพดโพนี่ เห็ดข่อยหลายมื้อนี้ โอ้ ล้มลง ที่สิตายก่อนเห็ด แสงแดดกระทบดอกเห็ด เห็นแล้วก็ชื่นใจแม่นบ่จ้า โอ้ย <laughs> จะแม่นจะมีความสุขหลาย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เบิ่งแน่นี่ พุ้นน่ะ เป็นกลุ่ม เป็นกลุ่ม เป็นตับ เป็นตับ เป็นพืด เป็นพืด อยู่จักสิเว้าคำใด เว้าตำหน้าตำหลังอยู่ พุ้นน่ะ เฮ้ย เก็บกลุ่มสองกลุ่มนี่บ่ล้นกระต่ากัน ให้มันรู้แล้วรู้รอดไปมื้อนี้ โอ้ อันนั้นก็จะแม่นอยู่ลูกอยู่อัน ตำกล้องพุ้นน่ะ สุดยอด สุดยอด พี่ พุ้นน่ะ ขาพุ้นน่ะ บินผ่านจะขี้ใส่หัวเอื้อยเด้อนกเด้อ เอื้อยสิเก็บเห็ด พาพ่อแม่พี่น้องเก็บเห็ด บ่แม่นเจ้ามาบินผ่านหัวเอื้อยแล้วเจ้ามาขี้ใส่หัวเอื้อย <laughs> มาขี้ บ่แม่นมาขี้ใส่หัวโปกเอื้อยเด้อล่ะ น้องนกเพิ่น โอ้ย ใส่ดูเธอคือ พุ้นน่ะ ขาเพิ่นน่ะ เอาไว้ ไว้ ไว้ พุ้นน่ะ โอ้โห เห็ดเป็นพืดเป็นพืดอยู่ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ สองกลุ่มหล่นกระบุง แต่ดอกใหญ่ๆ ดอกมันใหญ่มันก็เต็มเร็วพ่อแม่พี่น้อง พุ้นแล้ว คันเพิ่นได้เก็บเห็ดงามมัน เบิ่งเก็บกองไว้มึง มีเห็นบ่พี่ โอ้ย สุดยอด สุดยอด พี่เบิ่งขาเพิ่นพี่ พุ้น จะแม่นข่อยฟินคักหลายมื้อนี้ บ่ต้องไปไกล ข้อยก็ได้เก็บเห็ดงามมื้อนี้น่ะ เพิ่นคุยได้ซั่นแล้ว เพิ่นพ้อเห็ด <laughs> คันเพิ่นบ่พ้อติ สวยเห็ดตอกหมอกอยู่ สวยเลือกบ่ได้ มื้อนี้สวยก็บ่เลือกเห็ดงามคือกันนี่ สวยบ่เลือก สวยก็เก็บฟาดเรียบคือกันละมื้อนี้ สวยบ่เลือกจ้ะ ฟาดเรียบ สวยฟาดเรียบเลย โอ้ย สิออกก็บ่ได้ มันกิ่งไม้อันนี้มันติดตัวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เด้อ มาเด้อพวกเจ้านะ ยื่นมือเข้ามาเก็บนำน้องจอยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้น ยื่นมือเข้ามา หัวมุดเข้ามาใต้กิ่งไม้นั่น <laughs> เอากลุ่มนี้อีกก่อน เดี๋ยวจั่งลงไปเก็บเอากลุ่มนั้นต่อ พุ้นน่ะ มาฮ้องหยังกัดยามนี่ท้อง ฉันเคยกินมาแล้วข้าวหั่น กินเป็นกะมังพุ้น เบิ่งแหน่จ้ะ เบิ่งแหน่พุ้น เด็ดทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยมา พุ้นแล้ว เบิ่งแหน่นี่ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ขาเพิ่นน่ะ โอ้ย จะแม่นคนเลิศสะแม่นแตนมื้อนี้ สุดยอดอีหลี พุ้นน่ะ งัดเอา งัดเอา งัดแบบสวยงามจ้ะพ่อแม่พี่น้อง พุ้น เทิงๆ พุ้น บ่ทันได้หมดเด้อ พุ้น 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 ปืดๆ อยู่พุ้น เอาหม่องนี้กัน เหยียบง่าไม้ลงกัน อย่าดีดกุมตา ดีดหัวโปกฉันนะ บ่แม่นหลุดขามันนี่ฟาดใส่หัวโปกเจ้าของ <laughs> หงายเงิบลงนี่ <laughs> มันเป็นใส่ 10 ดาวพุ้นติพ่อแม่พี่น้อง <laughs> นั่น คันไม้ดีดหัวโปกขึ้นมานี่ <laughs> เหยียบง่าไม้หลุดนี่ ก็สิบ่ดีดสูงปานนั้นดอกเนาะ ออกไปละจอยก็ได้ พุ้น โอ้ นอน มื้ออื่นสินอนแซ่บแล้ว มื้อนี้เก็บเห็ดงามแล้วจ้ะ เห็ดดำสวยๆ โอ้ย เบิ่งดอกนี่ เอาอันนี้ขึ้นมาก่อน พุ้นน่ะ เบิ่งแหน่พุ้นน่ะ ดอกเดียว พี้อีกดอกหนึ่ง ปานเต็มที นี่เขาเอิ้นว่าเป็นสาวเต็มตัวจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งแหน่นี่ สาวเต็มตัวจ้า จะแม่นลาวงามคักหลายพุ้น เฮ้ย ยอดแล้วบัดนี้ อุ้ย ใกล้สิเต็มกระบุงแล้ว พุ้นแล้ว มาเบิ่งพี้แหน่จ้านี่ จนว่าแตกว่าละแหงละหางละหอย บินผ่านได้ห้ามขี้ใส่หัว คู่นกจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ปานนกมันสิฟังจอยรู้เรื่องได้แล้วนี่ ย่านนกขี้ใส่หัวไว้นั่นแหละ เรื่องของเรื่องพุ้นน่ะ จนว่าแตก นี่ล่ะแตกเนื้อสาวเขาว่าแตกคักแตกแน่อีหลี โอ้ย สมพวกเจ้าคือ โอ้ย พุ้นน่ะ เบิ่งดู เป็นกอเลยอันนี้ พุ้น งัดขึ้นมาเป็นกอเลยจ้ะ เบิ่ง พุ้น กอดกันลุมอุ้ม เราจะไปด้วยกัน เพิ่นว่า ให้มานำอยู่ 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 บ่พากดอกนา พากลับไปบ้านสุคนละ สุดอก บ่แม่นสุคน พุ้นน่ะ โอ้ ไอ้ตัวดอกบ่แตก พุ่นน่ะ เกือบเป็นดอกแตก เขี่ยไม้ใส่หัวเห็ด โอ้ย สะออนคักเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งทางพี้ตัว พี้ พุ่นน่ะ อันนี้ก็จะแม่น โอ้ เปื่อยบ่เอาอันนี้ สุดยอดอีหลีค่ะ เห็ดดอกเห็ดจอยมื้อนี้ ป่ามันชุ่มมันก็เลยดอกใหญ่เต็มที่พ่อแม่พี่น้องจ้า กระบุงยับมาพี้ กระบุงนี่ก็บ่ฮู้จักเวียกจักงานเจ้าของ แทนที่สิยับมานำก้นคนเก็บก็บ่ยับมา หายกระบุงจ้าพ่อแม่พี่น้อง กระบุง 1,800 ล้านจอย กระบุงนี่สามารถยามใดหมานยามนั้น เป็นกระบุงที่หมานอีหลี ปวดแล้ว โอ้ย จะแม่นเจ้าขี้แฮง อ้ายข้อยเลยตกใจเบิด ผู้บ่าวปั่นจักรยานมา อันนี้เปื่อยจ้ะ บ่เอา เอาดอกพี้ พี้ มาเบิ่งดอกพี้ ดอกนี้ขึ้นมาก่อน พุ้นน่ะ ดอกหนึ่ง พี้ ดอกพี้จังงามคักนี่ เบิ่งแน่นี่ พุ้น ขาเพิ่นน่ะ โอ้ย สุดยอดอีหลี มาหันมาเอาข้างตัวเฮาบัดเทื่อนี้ จะมาทับดอกบังกระบุงทับดอกเห็ดข่อยเด้อ จอยเอ้ย ออกกับเจ้าของจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เป็นไปหลายแล้ว <laughs> นั่งเว้าอยู่ผู้เดียวในป่ามาพี้ โอ้ย เบิ่งดอกนี่ พุ้นน่ะ จะแม่นเพิ่นดอกใหญ่คักหลาย ถ่ายย้อนแสงมันออกคือออกสิมืด ต้องไปถ่ายมาแต่พุ้น พุ้นน่ะ สุดยอดบ่ สุดยอดบ่ ฟรีนำจอยคักแม่นบ่มื้อนี้ เสียดายมาดามเห็ดน้องบ่ได้มานำ เงียบปิ๊บ ติดธุระ <laughs> เอาเปื่อย จอยสิพามาเก็บทางพี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เมื่อกี้นี่ถ่ายย้อนแสงมันอันบ่สะใจพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ตกลงมาพี้คือเก่า โอ้ย พ่อใหญ่เสียงเจ้าแล่นแหม พุ้นน่ะ แล่นลงเขาระวังลื่นเด้อจ้าเด้อ เป็นห่วง ผู้เฒ่าเลยนะจ้ะ ประมาณ 65 นี่ล่ะ ผู้เฒ่า ผู้เฒ่า อู้ จะแม่นจะฟินคักหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คิดว่าสิได้เก็บเห็ดอันตามงามมื้อนี้แหม อีกดอกหนึ่ง หลุดลอยไปได้เด้ สวยๆ นี่ สวยบ่ปล่อยลอยนวลได้ จ้ะ จวดอีหลีบ่ พี่ พุ้นน่ะ โอ้ย ขาเจ้าน่ะ น้อยๆ นี่ก็มานำหมู่ เดี๋ยวสิเครียดว่าบ่เอาเมียนอน เมียไม่นอน เมียนอน เมือบ้านนำ เบิ่งพุ้น เอ้า บังแสงเจ้าของ พุ้นน่ะจ้ะ พุ้นน่ะ พี่ คักหลาย โอ้ย เห็ดงามๆ นี่เก็บแตกหมดจ่อยเอ้ย เก็บเสียสถาบันเห็ดหมดเลย เปิดพุ้นน่ะ ชัดคัก มาหันมาทางพี้ชัดแจ้ง แดงแจ๋คักจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้น โอ้ย เอา พี่หันมาทางพี่ พี่ โอ้ย ข่อยละมีจอยละ ข่อยละมีประสัน จอยละมีความสุขหลายได้พาพวกเจ้าเก็บเห็ดงามมื้อนี้ พุ้นน่ะ เบิ่งแน่ เบิ่งดอกนี่แน่ พุ้นน่ะ ดอกเดียวนั่นน่ะ จะแม่นลาวสมบูรณ์คักหลาย สมบูรณ์ผุนผ่อง โอ้ย อย่าฝ่า อย่าฝ่า งาใหม่ขึ้นมาเลยสิ ทับดอกเห็ดแตก มีการมาจะเฝ้าตาหัก <laughs> อีกดอกหนึ่ง จะว่า โอ้ย พัง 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 พุ้นน่ะ บ่เอาเจ้าได้จังใดพุ้นน่ะ เจ้าเลยเฮ็ดตูดปูดอยู่ มาพี่ จะมาพี่ โอ้ งัดจังใดเนาะบัดนี้ ออกไปทางพุ้นเถอะนะ ออกจากกันรัศมีเห็ดฉัน โอ้ ทับ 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 ดอกเห็ด พี่ ข้างในพี่ เดี๋ยวออกข้างนี้ก่อน <laughs> พี่จ้ะ พุ้น เกือบเป็นบ่ขึ้นมาทางนี้มื้อนี้ พอขึ้นมาแล้วเจอแจ็คพอตเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขึ้นมาแล้วแม่นเลย เกือบเป็นพลาดโอกาส พุ้นน่ะ เกือบเป็นพลาดโอกาสนี่ไปแล้วมื้อนี้ พุ้นน่ะ โอ้ย แดดส่องมาทางพี้นี่ชัดแจ้ง แดงแจ๋ แจ่มคักจ้ะพ่อแม่พี่น้อง แจ่มจนว่าเหลื่อมตาพุ้นละ เห็นบ่พุ้น โอ้ย <laughs> ขนาดจอยเก็บอยู่ซุมื้อน่ะ จอยเห็นงามๆ จังซี่ จอยก็ โอ้ย จอยละคันแข้วอยู่ตลอดเด้ นับประสาหยังกับพวกเจ้าเนาะ จอยนี่เข้าใจอย่างแรงเลย จอยเก็บอยู่ซุมื้อ จอยก็ยังคันแข้วอยู่ซุมื้อเว้ย ทั้งเก็บทั้ง <laughs> สมาโพดแท้เนาะ ว่าติ จอยก็ได้ บ้าเห็ดคัก <laughs> พุ้นน่ะ นี่กลุ่มนี้ งัดไม้ขึ้นจนดอกแตกหมดเอาโลด พุ้นน่ะ ขาแตกขาพัง หมดละไป หมดละไป หมดละไปคะ ซอยจอยเบิ่งดูหมดละไป โอ้ย สุดยอดอีหลี คือสิบ่เหลือแล้วติ ฟาดจนป่าแปนปานนี่ หมดแล้วเนาะจ้ะเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สิเบิ่งเห็ดในกระบุงเด้อบัดทีนี้เด้อ เบิ่งแน่พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ กระบุงเดียวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กระบุงเดียวอีหลี สองกลุ่ม เห็ดงามขนาดจ้ะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย สุดยอดอีหลี ปลื้มใจ ปลื้ม ปลื้ม บ่แม่นปลื้ม ปลื้มใจคักหลายจ้ะ เดี๋ยวเราจะพาไปย่างเบิ่งว่ามันมีอีกบ่ จะมันเกิดใกล้ๆ กันอีกเนาะจ้ะเนาะ สุดยอดอีหลี ภูมิใจสุดๆ เลยจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ทางนี้ส่งดอกน้อยดอกเหี่ยนพ่อแม่พี่น้อง ดอกแห้ง เมื่อกี้เนี่ยนั่นพ้อกลุ่มใหญ่ๆ งามๆ มาพ้อทางนี้แห้งเหี่ยว มันสิเปื่อยแล้วล่ะจ้ะ บ่เป็นตาเอาแล้วจ้ะ แห้งเหี่ยวเปื่อยคัก สองดอกนี่ พ้อกลุ่มคือเมื่อกี้นี่ไคแน่เนาะจ้ะ กลุ่มมันสองหย่อมมันสะใจขนาดเลย ดอกนี่เต๋อเต็มที่ขนาด อวบกรอบดีขนาด <laughs> เป็นปลื้มจ้ะ เป็นปลื้มจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผมเข้าหน้าเจ้าของ เห็นบ่จ้ะ เห็นเห็ดบ่ อันเขาเจ้าแล่นอันนั้นดอกมื้อนี้นะ เขาเจ้าแล่นออกกำลังกาย บ่แม่นกำลังกายแบบนั้นเด้อจ้ะ ได้แบบเอาเหรียญเห็นไหม อ๋อ พี่ กำลังปรุงขึ้นมานี่ จังซี่ละ กำลังอ่อนๆ นี่ พุ้นน่ะ จังซี่มันจังอ่อนๆ มันจังเป็นตาเก็บ เขาเจ้าอันแล่นอันเอาเหรียญ บ่แม่นแล่นออกกำลังกายแบบนั้นจ้ะ จอยนี่เว้ามั่ว แล่นเอาเหรียญนั่นแหมจ้ะ ไต่อันกิ่งไม้พี่ วิ่งเอาเหรียญ โอ้ย ดอกน้อยๆ กำลังเกิดพี่ พี่จ้าเบิ่งแน่นี่ พุ้น ทั้งหักและนี่ระนาดกะพ้องกันติ ดอมนี่ มีอีกบ่จ้ะ ทั้งพี้ก็น้อยก็เหียน โอ้ ดอกน้อยๆ นี่หลายอยู่นี่ ดอกน้อยๆ นี่เพียบอยู่จ้ะนี่ พุ้นน่ะ กำลังเกิดกะพ้องกันพุ้น น้อยๆ พุ้น หลายอยู่ ปล่อยเพิ่นไว้สักก่อน เดี๋ยวเพิ่นอัน แต่แดดอันช่วงนี้กำลังแดดฮ้อนขึ้นมาอีกอยู่จ้ะ พี่ ปล่อยเพิ่นไว้นี่ล่ะ โอเคจ้ะพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้จ้ะก็สิฝากไว้ส่ำนี้แล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ โอ้ย กราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark แล้วก็มาดามเห็ดมัสลูม สองพี่น้องคู่หูคู่ฮาเด้อจ้ะเด้อ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ต่อไปของเอื้อยกับน้องเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ สุดยอดอีหลีจ้ะ โอ้ย ดอกเห็ดข่อยพุ้นน่ะ อวบอัน อุ้ย สะใจได้เห็ดงามจ้ะมื้อนี้เนาะ ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจน รวยๆ อย่างเดียวเด้อจ้าเด้อ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันจ้า บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า